สวัสดีครับผมมาคลิปนี้นะครับ พามือใหม่ รูปหล่อเชียวนะครับ เป็นกุ๊กใช่ไหม
เป็นกุ๊ก
เป็นกุ๊กครับนะครับ ใครสนใจสั่งกับข้าวอาหารกลางวันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ พี่เขาอยู่แถวๆไหนนะ
สุขุมวิท101/1ครับ
สุขุมวิท101/1นะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
The Glass Room ครับ
อะไรนะ
The Glass Room
The Glass Room Room ที่แปลว่าห้องใช่ไหม
ใช่ครับ ไปห้องกระจก
ห้องกระจก อ๋อ ห้องกระจก The Glass Room นะครับผมใครอยากสั่งข้าวกลางวันแบบเยอะๆนะทำแบบเป็นสั่งให้พนักงานเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการยูเทิร์นวันนี้เรามาสอนการยูเทิร์นกันครับ เกี่ยวกับการยูเทิร์นในเขตชุมชนนะ วิธีการเลี้ยว วิธีการกะระยะ วิธีการดูยังไง คลิปนี้ใครที่อยู่แถวสุขุมวิทนะลองดูเป็นแนวทางนะครับ ในการยูเทิร์นไปดูกันครับ ในเขตชุมชนนะครับ ในการยูเทิร์นในการ เลี้ยวกลับรถเนี่ยนะครับ มือใหม่จะกลัวเพราะรถมันเยอะนะครับ เราจะใช้วิธีการจี้ครับผมจี้เพื่อให้เราได้ไปจี้ ขยับกระชิด กระชับเข้ามาเรื่อยๆไหลไหลแล้วก็หยุดนะครับ ก็คือการเท้าอยู่ที่เบรกเนี่ยเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยเบรกเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยเบรกให้มันกระดึบกระดึบเข้ามา แต่อย่าเหยียบสุดนะ ถ้าเหยียบสุดเนี่ยมันจะกระตุกนะครับ มันจะเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กอย่างเงี้ยรถมันจะกระตุก คนนั่งไปด้วยเขาจะไม่สบายตัวนะครับ วิธีการก็คือแตะเบาๆไหลเบาๆ นะครับ ขั้นตอนแรกผมขออธิบายก่อนนะครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยกระจกมองข้างนะครับ เลย ด้านนอกนะกระจกมองข้างส่วนที่เป็นด้านนอกนะครับ ด้านนอกนะครับ ด้านนอกเลย แล้วก็หมุนให้หมด ตอนที่หมุนเนี่ยไหลมาช้าๆเรื่อยๆนิ่งๆนะครับ เหยียบเบรกครับผม ชะลอฟืบดูอาการเขาไหลไหมถ้าเขาไหลก็ไหลตาม ไหลมาเรื่อยๆ ดึงออกขวาหน่อยครับ รถเมล์เขาเบียดมา โอเค แล้วตรงไปเรื่อยๆครับ ช้าๆ นิ่งๆ ปึ๊บ ไหลตามเข้าไปเรื่อยๆ ไหลตามเข้าไปเรื่อยๆ ดึงออกขวานิดๆครับ รถกระบะด้านหน้าเขาเป๋ออกมา โอเคไป ตรงไปครับผม ทีนี้เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้ากัน แต่ก่อนจะยูเทิร์นเนี่ย ด้านหน้ามันมีไฟแดงแล้วก็ชะลอดูดีๆ ชิดขวานิดๆนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ไซค์ชอบมาเบียดด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ย ก็จะวิ่งตรงกลางเนี่ย แล้วก็พยายามนะครับเบรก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 ใจเย็นคนพ่อหนุ่ม ใจเย็นใจเย็น เวลาตามรถนะ ผมบอกแล้วใช่ไหมรถกระบะ รถใหญ่อย่าเข้าไปใกล้ เผื่อเขาปล่อยคลัตช์แล้วมันไหลถอยมาชนเรา ผมรู้ครับว่าพยายามเบรกให้มันนิ่มๆ แต่ว่าเราต้องเบรกก่อนหน้านี้อย่าเพิ่งเข้ามาอย่ากระชับเข้ามาใกล้เกินไป อันนี้เบรกใกล้มากเลยนะ <laughs> เสียวเลยเนี่ย <laughs> เสียวเลย เดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปขับจี้ตูดเขา ทีนี้เราก็รอไฟแดงนะครับ อันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ มือใหม่เนี่ยเวลาจอดเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้มากเผื่อรถเขาไหลมาชน ถ้าเป็นทางลาบเขาจะพออุ่นใจอยู่ถ้าเป็นทางชันๆเนี่ยเขาไหลลงมาเนี่ยอาจจะโดนมีรอยนะ ตรงมาก่อนครับตามไปก่อนตามไปก่อน วิ่งตรงๆไป วิ่งตรงๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับผม วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ เปิดไฟเลี้ยวให้คันหลังรู้ว่าเราจะยูเทิร์นนะครับ วิ่งกลางๆเลนนะครับ วิ่งกลางๆเลนไม่ต้องชิดซ้ายไม่ต้องชิดขวาวิ่งกลางๆเลนให้เราขนานฟุตบาทมานะครับ เท้ามารอที่เบรกค่อยๆเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงนะครับ รอกระจกมองข้างนะครับ เลยฟุตบาทนะครับ เลยมาปุ๊บหมุนให้หมดไหลมาช้าๆนะครับแล้ว เท้ารอที่เบรกเหยียบเบรกนะครับแล้วจี้รอก่อนนะ จี้มาช้าๆก่อนนะครับ จี้มาดูคันให้เบนซ์ไปก่อน จี้มาช้าๆนิดๆจี้มาช้าๆด้านหลังไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีแล้วครับ ดึงออกมาคล่อมเลนไว้ครับแล้วทยอยคืนครับคืนปุ๊บวิ่งตรงมาแล้วก็เติมคันเร่งตามเลยครับ โอเค ตั้งรถให้ตรงเลนนะครับ วิ่งตรงมาครับ พอออกมาปุ๊บดูด้านหน้าครับ ไฟแดงไฟเขียวดูดีๆ วิ่งตามมาเรื่อยๆ ถ้าไฟเขียวก็ตรงมาเรื่อยๆครับ แต่ก็ระวังดีๆนะเผื่อมอเตอร์ไซค์มันแลบออกมา พอเข้ามาได้พอพ้นมาแล้วก็ไปได้เลย มือใหม่นะครับ สุขุมวิทผมแนะนำให้วิ่งกลางเลนนะ ครับ เพราะว่าเลนซ้ายเนี่ยมีรถเลี้ยวเข้าซอยเลนขวามีรถยูเทิร์น ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่ใหม่กันนะครับ เราจะเข้าไป ในเมืองอีกทีหนึ่งเข้าไปใกล้ๆก่อน ไปที่มันมีรถเยอะๆเดี๋ยวเราจะไปดู ว่าวิธีการยูเทิร์นรถเยอะๆจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ นะครับ ก็จะมีคำถามถามเขาว่าพี่ตั้ม เวลาเราอยู่เลนกลางเนี่ยนะครับ เราวิ่งมาเนี่ย พอถึงจุดยูเทิร์นเราจะเข้ายังไงนะครับ วิธีเข้าเลนขวาเพื่อจะไปยูเทิร์นเนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้องดูกระจกมองข้างนะครับ ว่าไปได้ไหมนะครับ เวลาสังเกตนะครับรถ ที่เราจะไปเนี่ย ถ้ามีรถมาตีเสมอ เราต้องไปต่อท้ายเขานะครับ แต่ถ้าไม่มีปุ๊บดูกระจกมองข้าง เราเห็นด้านหน้าไฟ รถด้านหลังไหมเปิดไฟเลี้ยวแล้วจี้มาช้าๆครับจี้มานะครับ ถ้าเขาตกใจหรือว่าอะไรเขาก็จะบีบแตรแล้วก็นิ่งๆไว้ก่อนนะครับไหลมาเรื่อยๆนะครับ ดูความเร็วของเขานะครับ ดูความเร็วของเขาเวลาเปลี่ยนเลนเนี่ย ถ้าเขามาเร็วให้เข้าไปก่อน แต่ถ้าเขา ชะลอดูอาการว่าเขาชะลอเริ่มชะลอเริ่มช้าลงเริ่มช้าลงเราเข้าไปได้เลยนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนนะ ถ้าเปลี่ยนเลนช่วงรถติดเนี่ย รถไหลใช่ไหมเราปุ๊บคันไหนที่อยู่ด้านข้างปุ๊บเราไปต่อท้ายเขาจี้มาช้าๆนั่นก็คือว่าเวลาเปลี่ยนเลนช่วงรถไหลๆติดๆรถต้องไหลนะไม่ใช่รถอยู่นิ่งนะถ้ารถอยู่นิ่งอ่ะเราจะไปขวางทางเขาต้องให้รถไหลก่อน ทีนี้เดี๋ยวรอด้านหน้าครับ เดี๋ยวจะพาเข้าเปลี่ยนเลนเข้าเลนขวานะครับ รอให้เลยไฟแดงไปก่อน ทีนี้นะครับเราจะเข้าเลนขวาครับดูกระจกมองข้างครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับดึงมาเลยครับดึงขวามาครับดึงขวามาดึงขวามาเพราะว่าด้านหลังครับเขาช้าเขาชะลอดูอาการเขาชะลอเรามาเลยครับ แบบนี้ครับเวลาเราเปลี่ยนเลนนะมือใหม่ลองดูเป็นแนวทางนะครับ วิ่งตรงมาครับเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับเราเห็นป้ายยูเทิร์นไกลๆแล้วรีบๆนะครับ วิ่งตรงมาครับตรงๆนิ่งๆมาเลยตรงๆนิ่งๆมาเลยตามเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตเห็นนะครับ ป้ายยูเทิร์นจะอยู่ด้านบนสีฟ้านะ ด้านบนป้ายด้านบนจะเป็นสีฟ้าเราจะยูเทิร์นนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าเราจะยูเทิร์นกันนะครับผมเขามีไฟเบรกแล้วก็เบรกไหลตามมาไหลตามมาปึ๊บแล้วก็เหยียบเบรกให้ช้าลงปล่อยไหลนิดๆปล่อยไหลนิดๆเหยียบเบรกปึ๊บ ปึ๊บนิ่มๆโอเค นักเรียนเริ่มคล่องแล้วได้แล้ว เบรกนิ่มแล้วนะครับ ทีนี้เราก็รอวิธีการนะครับเพื่อนๆครับ วิธีการในการที่เราจะ สังเกตเราอ่านเกมนะครับเราจะใช้วิธีการจี้ นะครับผมบอกเพื่อนๆเลยนะ จี้ไม่ได้ทำให้เราไปได้แต่จี้เพื่อให้เขาชะลอครับพอเขาชะลอเราถึงจะไปได้มันจะเป็น2ขยักนะครับ ขยักแรกเนี่ยเราจี้เพื่อให้เขาชะลอพอเราเห็นว่าเขาชะลอแล้วเราค่อยไปนะไม่ใช่จี้แล้วไปได้เลยไม่ใช่นะครับ วิ่งตรงมาถึงจุดที่ต้องรอก็ต้องรอครับทิ้งระยะห่างเวลาทิ้งระยะห่างเพื่อรอเนี่ยนะครับสันกระโปรงตรงเนี้ยนะครับอยู่ตรงกันชนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ วิ่งตามมาครับตามมาเขาไหลแล้วก็ไหลครับผม ไม่ต้องรู้นะครับว่ามือใหม่เขาจะตื่นเต้นตกใจนะครับตั้งสติครับทำตามขั้นตอนนะครับวิ่งตรงๆมาก่อนกระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนให้หมดนะครับรถไหลช้าๆครับหมุนมาหมุนให้หมดครับหมุนโค้งมาปุ๊บเลนขวาสุดเขามีรถยูเทิร์นใช่ไหมครับเราจี้มาครับจี้มาช้าๆครับมอเตอร์ไซค์บังให้แล้วครับจี้มาครับจี้มาครับมอเตอร์ไซค์บังให้แล้วครับจี้มาครับจี้มาแล้วดูด้านหน้าเลยครับเข้ามาเลนขวาครับคืนคืนครับและเติมเร่งตามครับเติมเร่งตามเติมเร่งตามไปเยี่ยมครับผม ต้องดูดีๆถ้าพี่มอเตอร์ไซค์บังให้นะครับเขารู้ว่าเราเป็นมือใหม่
อือฮึ
<laughs> เขาบังให้เราเราก็ไปได้เลยครับ ไหลตามมาได้เลยถ้าพี่มอเตอร์ไซค์เขาบังให้หรือว่ามีพี่แท็กซี่หรือว่าใครเขาบังให้เนี่ยเราไหลออกมาได้เลยนะแต่ถ้าไม่มีเราจี้เพื่อให้เขาชะลอนะครับอย่างเมื่อกี้ถือว่าโอเคเลยพี่มอเตอร์ไซค์เขาบังให้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปครับเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตรงมาเรื่อยๆเลยครับ ด้านหน้าเขามีเปิดไฟเลี้ยวนะครับแต่ข้างหน้ามันเลี้ยวไม่ได้ไม่ใช่เหรออ๋อมันเลี้ยวขวาใช่ปะ
ใช่มันจะขึ้นทางด่วน
อ๋องั้นเราต้องเข้าซ้ายนะครับทีนี้มาครับผมเราจะมาเข้าซ้ายกันนะครับ วิ่งไหลตามมาเรื่อยๆครับ ตามมาก่อนครับตามมาตามมาแล้วก็ดูด้านหน้าด้านหน้านู้นมีช่องว่างไหมไหลมาเรื่อยๆกันครับหน้าคันสีฟ้าเนี่ยเติมเลขตามครับเข้าหน้าคันสีฟ้านี่ได้ไหม ถ้าเข้าไม่ได้ชะลอครับชะลอ ชะลอนะชะลอนะ ไหลตามมาครับหลังคันสีน้ำเงินจี้มาช้าๆครับชะลอเท้าอยู่ที่เบรกนะ นะครับ จี้มาช้าๆนะครับจี้มาจี้มาตามมาครับ ใช้ช่องว่างระหว่างคันครับปึ๊บเข้ามาแล้วไหลตรงมาครับ แบบนี้ครับผมใช่ครับผม ตรงไปเลยครับวิ่งตรงไป คราวนี้เราก็ตรงไปเรื่อยๆเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ปึ๊บพอพ้นมาปึ๊บเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ดูกระจกมองข้างเข้าได้ไหมเข้าได้เบี่ยงเข้ามาเลยครับผมเบี่ยงเข้ามาแล้วตรงไปครับเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้ากันนะครับวิ่งตรงมาเลยครับ เติมคันเร่งนิดนึงให้รถมีความเร็วเพิ่มขึ้นครับเพราะด้านหน้าโล่งเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแช่ขวา วิ่งตรงมาแล้วนะครับ ตรงมาก่อนนะ ด้านหน้าตรงขวามือไม่ใช่นะมันเป็นที่หลอกนะครับ วิ่งตรงมาก่อนนะครับ วิ่งตรงมา ปึ๊บ เห็นป้ายนี่ยูเทิร์นแสดงว่าอันนี้ยูเทิร์นได้นะครับ ป้ายยูเทิร์น ไหลตามมาครับผมไหลตามมาปึ๊บเบรกชะลอให้รถช้าลงเพราะรถติดนะเราก็รอก่อนนะครับรอก่อนไหลตามมา ไหลตามมาปึ๊บ ดูอาการข้างหน้าไหลไหมข้างหน้าไหลแล้วก็ไหลนะครับ ไหลตามมาข้างหน้าชะลอแล้วก็ชะลอ ข้างหน้าหยุดแล้วก็หยุดนะครับเบรกฟืบนิ่มๆสวยครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ เราจะยูเทิร์นด้านหน้าใช้เทคนิคเหมือนเดิมครับผมกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับผม หมุนมาเรื่อยๆหมุนจนเรื่อยๆจนหมดเลยนะจนสุดเลยรถไหลช้าๆเนิบๆนะครับ แล้วดูนะครับดูว่า มีรถยูเทิร์นฝั่งนู้นไหมถ้ารถยูเทิร์นฝั่งนู้นเขายูเทิร์นมาปุ๊บแสดงว่าเลนขวาสุดเนี่ย เขาบังให้เราแล้วฝั่งนู้นเขาบังให้เราเราก็ยูเทิร์นเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ย เกาะกลางมันใหญ่ เนี่ยเกาะกลางมันใหญ่ฝั่งขวามือเนี่ยแสดงว่าเรายูเทิร์นเนี่ยเราสามารถเข้ามาเลนขวาได้เลยนะครับ วิ่งตรงๆมานะครับรอ รอก็คือรอนะครับไปไม่ได้ก็คือไปไม่ได้ถึงที่เราค่อยไปนะครับ ข้างหน้าขยับเราก็ขยับตาม แต่วิ่งตรงๆมาก่อนนะตรงๆมาก่อนนะครับรอให้กระจกมองข้างนะครับเลยก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันครับ ปึ๊บไหลมาตรงๆ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดครับโค้งมาไหลมานะครับไปไม่ได้แล้วก็รอนะครับ มีพี่มอเตอร์ไซค์บังให้นิดนึงไหลมาแต่เพิ่งไปนะครับรอก่อน รอก่อนนะ ให้เขาไหลไปก่อนนะครับ ข้างหน้ารถเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไปครับจี้มาช้าๆครับจี้มาเลนขวาโล่งแล้วจี้มาช้าๆนะครับอย่าเพิ่งไปนะรอก่อนนะ รอก่อนให้พี่มอเตอร์ไซค์บังอ่ะพอพี่มอเตอร์ไซค์บังเรากลับมามองด้านหน้าเลยครับแล้วคืนครับคืนคืนและเติมคันเร่งตามครับเติมคันเร่งตามไปเยี่ยมมากๆครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเลนออกไปเลนซ้ายครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเบี่ยงออกมาครับจี้มามีรถมาไหมถ้าไม่มีเบี่ยงมาและตรงไปครับปิดไฟเลี้ยวและตรงไปเยี่ยมมากๆครับโอ้สุดยอดเลยครับ นักเรียนหัวไวมากครับก็ ถ้าผู้ชายนะไวอย่างนี้นะครับทำได้เร็ว คล่องแล้วนะครับ สบายๆแล้ว ง่ายไหมครับ
<laughs> พอได้แล้ว
พอได้แล้วนะพอจับทางได้แล้วนะครับจากที่แบบ ไม่เป็นเลย
ศูนย์เลย
ศูนย์เลยครับนักเรียนบอกศูนย์เลย อันนี้รถอันนี้ก็ซื้อมา ซื้อมือสองมา
ครับผม
ซื้อมาแต่อันเนี้ยซื้อมาสำหรับฝึกขับนะครับผมนะไม่ได้อันนี้คือตั้งใจซื้อมาเพื่อฝึกขับเลยนะครับเอาถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี้ยมันก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่าคันนี้ซื้อมาเพื่อว่าเอามาฝึกขับนะครับก็
เอาให้คล่องก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที
ใช่ครับผมอันนี้ก็คือตั้งใจซื้อมาเลยมือสองเนี่ยนะครับซื้อมาเลยเพื่อมาฝึกขับโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะใคร อยู่แถวสุขุมวิทซอย101
101/1ครับ
101/1นะใครจะสั่งข้าวนะติดต่อมาได้เลยนะครับ หาไม่เจอ search ไม่เจอนะครับค้นหาเลยครับ Glass Room
ครับ
Glass Room นะครับ แล้วก็ลองติดต่อมานะครับกับข้าวนี่ถ้าซื้อล็อตใหญ่ก็มีราคาถูกกว่านะมีราคาลดให้ด้วยไม่ใช่ขายราคาเต็มนะครับผม ฝากแค่นี้นิดเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ยืดเปิดได้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไป